สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับวันนี้นะครับเรามาเจอกันใน SolidWorks นะครับตอนที่9นะครับสำหรับตอนที่ 9 นี้นะครับเราจะมาใช้คำสั่งนะครับ Helix นะครับในการเขียนนะครับแบบตามรูปภาพนี้เลยนะครับก็คือขดนะครับขดลวดสปริง นะครับ เรามาเริ่มต้นเขียนกันเลยนะครับผมมาที่นะครับ New Document นะครับจากนั้นนะครับเราเลือกในส่วนของ Part นะครับ จากนั้นคลิกโอเค นะครับผมจะทำการสเก็ตที่ระนาบนะครับ front plane นะครับ คลิกซ้าย1ครั้งนะครับแล้วมาที่ Sketch นะครับ จะใช้คำสั่ง Circle นะครับเขียนวงกลมนะครับ diameter นะครับ50มิลลิเมตร นะครับกด Enter 1 ครั้ง นะครับเราก็จะได้นะครับขดลวดขอบนอกของสปริง นะครับผมทำการกด Ctrl 7 นะครับเพื่อนะครับให้โชว์เป็น Isometric View นะครับจากนั้นนะครับผมจะ มาใช้คำสั่ง Helix นะครับ มาที่ Feature นะครับครับ จากนั้นมาที่นะครับ Curve นะครับก็จะปรากฏนะครับคำสั่ง Helix and Spiral นะครับ ศึกษาเลือกได้เลยนะครับ คลิกซ้ายเลือกได้เลย นะครับ ตรงตำแหน่งนะครับที่นะครับผมจะมาทำการแก้ไขเนี่ยนะครับ ในส่วนของนะครับพิษนะครับก็นะครับ หมายความว่าระหว่างนะครับ ขดหนึ่งมายังอีกขดหนึ่งนะครับก็คือระยะพิษของตัวขดลวดนั่นเอง นะครับผม ทดลองนะครับแก้ไขตัวเลขจาก10เป็น5ดูนะครับนักศึกษาครับนี่ครับ นะครับผมเปลี่ยนมาตัวเลขเดิมนะครับเป็น10นะครับจากนั้นนะครับ revolution เนี่ยนะครับเป็นจำนวนขด นะครับ เราจะให้เป็น10ขดนะครับผมลองแก้ไขตัวเลขให้นักศึกษาดูนะครับผมพิมพ์5แล้วกด enter นะครับอันนี้จำนวน5ขด นะครับผมแก้ไขไปที่ตัวเลขเดิมนะครับเป็น10นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นกด enter 1 ครั้ง นะครับหรือคลิกที่เครื่องหมายถูกนะครับก็ได้นะครับเราก็จะได้นะครับขด นะครับเป็นขดสปริง นะครับ เป็นเส้นขดสปริงนะครับเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับแต่ยังไม่มีความหนานะครับ ต่อไปเราจะมาเพิ่มระนาบ นะครับเพื่อที่จะสเก็ตวงกลม diameter นะครับเป็น diameter ขดเส้นลวดสปริง นะครับ ผมมาที่ feature นะครับแล้วมาที่ reference geometry นะครับมาที่ plane นะครับผมเลือก นะครับที่เป็นเส้นขดลวดนะครับเรานำเมาส์มาที่เส้นนะครับนักศึกษาจะเห็นว่าเขาขึ้นเป็นสีแดงผมคลิกเลือก1ครั้ง นะครับแล้วมาทำการคลิกเลือกนะครับตำแหน่งที่เป็นจุดนี้นะครับอีก1ครั้ง นะครับ นะครับจากนั้นนะครับ คลิกเครื่องหมายถูกหรือกด Enter 1 ครั้งก็ได้นะครับเราก็จะได้ระนาบเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น plane ที่1นะครับ เราจะทำการสเก็ตนะครับวงกลม diameter ตำแหน่งนี้นะครับ ที่ระนาบ plane ที่1นะครับผมคลิกขวาหรือคลิกซ้ายก็ได้นะครับที่ plane ที่1นะครับผมคลิกขวาแล้วกันแล้วมาที่สเก็ตนะครับ จากนั้นผมใช้คำสั่ง Circle นะครับซูมไปที่จุด Origin ตำแหน่งนี้นะครับนักศึกษาครับตำแหน่งนี้ นะครับจากนั้นผมคลิก นะครับ Smart Dimension นะครับเหมือนเดิมนะครับ ผมกำหนดเป็น Diameter นะครับ Diameter 5 มิลลิเมตรแล้วกันครับ เป็น Diameter นะครับขดเส้นลวด จากนั้นผมกด Ctrl 7 นะครับเพื่อดู View Isometric View นะครับนักศึกษาจะเห็นว่านะครับเดี๋ยวเราจะ ใช้คำสั่งนะครับ Sweep พื้นที่หน้าตัดนะครับที่ เป็น Diameter 5เนี่ยนะครับให้ นะครับวิ่งตามขดลวดสปริงนี้เลย นะครับ โอเคนะครับผมจะ ไปนะครับใน feature นะครับเราจะมาใช้คำสั่งนะครับ sweep นะครับ feature นะครับผมมาที่ sweep นะครับจากนั้นนะครับนักศึกษาจะเห็นสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับตำแหน่งที่เมาส์ผมอยู่นะครับให้นักศึกษาคลิกซ้ายเลือกได้เลย นะครับ ผมมาเลือกที่นะครับกด Ctrl ค้างไว้นะครับผมมาเลือกที่ Sketch 2นะครับแล้วก็มาที่นะครับเลือกที่ Helix นะครับเราก็จะได้ นะครับ พื้นที่หน้าตัดนะครับ diameter 5เนี่ยนะครับเขาก็จะวิ่งตาม path นี้นะครับวิ่งตามเส้นนี้นะครับก็จะเป็นความหนานะครับเป็นขดสปริง นะครับที่ มี diameter นะครับของขดลวดเนี่ย5มิลลิเมตรนะครับ ผมทำการกด Enter นะครับ1ครั้ง หรือเลือกที่เครื่องหมายถูกนะครับ เลือกที่เครื่องหมายถูกก็ได้ นะครับเราก็จะได้นะครับ ขดลวดสปริงนะครับตามรูปภาพนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีนี้นะครับ plane 1นะครับเขาโชว์อยู่นะครับเราก็มาตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ นะครับมา hidden มันนะครับเราไม่ให้มันโชว์นะครับมา hide มันซะนะครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้ นะครับรูปภาพขดสปริง นะครับมา1ชิ้น นะครับ โอเคนะครับสำหรับนะครับ SolidWorks ตอนที่9นะครับก็นะครับหวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับแก่นักศึกษานะครับกับผู้สนใจนะครับทั่วไปครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ